สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Fiat Channel กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจก map Hardcore Mode นะที่เล่นไปนะครับ แต่เดี๋ยวขออธิบายก่อนว่าทำไมผมอยู่ใน game mode หนึ่งนะฮะ ซึ่ง map นี้เป็น map ที่ผมดาวน์โหลด save ไว้นะฮะ อันนี้ ดาวน์โหลด save ไว้เพื่อมาแจก map เฉยๆฮะ map นี้จะไม่ใช่ map ปัจจุบันที่เล่นอยู่นะฮะ ก็ map นี้ก็ถ่ายวันจันทร์ที่ live stream อะจะดึกๆหน่อยนะครับ ก็จะลง วันที่เป็นวันอังคารเนาะวันนี้คือวัน ที่ 12 นะฮะ วันที่หลังจาก live stream เสร็จก็จะเห็นว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ ทำเลยนะฮะ มันยังอยู่แค่ Y 50 อยู่เลยนะครับ โอเคนะฮะ ก็เป็น map ที่ น้องๆก็จะโหลดกันนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาอาจจะเกิดแถวๆตรงนี้นะครับผม เกิดแถวๆตรงนี้เลยเนี่ยจะอยู่แถวๆตรงนี้นะฮะ โอเค ถ้าอยากได้ game mode หนึ่งฮะ ก็มีวิธีฮะกด เดี๋ยวผมบอก มีวิธีนะฮะ ก็สำหรับคนที่อยากได้ game mode หนึ่งก็กด ESC นะ Open LAN แล้วกด Allow Cheat ปุ๊บ แล้วก็ game mode หนึ่งนะฮะ โอเค ส่วนใครที่คิดว่า ผมโกง hardcore ว่าผมตายก็ อันนี้แล้วแต่นะฮะผมไม่ซีเรียสอะไรละแล้วแต่ความคิดน้องเลยฮะ โอเค ก็ map นี้นะฮะ ก็เป็น map ที่ น่าจะเล่นไป เป็น hardcore ที่ผมเล่นมาไกลสุดนะฮะ ก็แล้วแต่ความเชื่อคนนะ ผมก็ไม่ได้จำกัดนะฮะว่าน้องจะคิดว่าโกงหรือไม่โกงนะฮะ โอเค ก็แล้วแต่นะฮะ แล้วแต่เลย <laughs> นะฮะเพราะว่าเวลาผมจะแจกแบบผมจะชอบใช้ game mode หนึ่งแหละนะครับ เป็นนิสัยมานานแล้วแหละ นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวพาไปแต่รู้สึกเสียงมันเหมือนเบาๆนะ โอเค เสียงมันคงไม่เบาหรอก ก็ในอันนี้มีอะไรบ้างก็นี่ไม่มีอะไรมากเลยฮะ ก็ถ้าคนที่ดูผมตลอดน่ะก็จะรู้นะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะฮะ นี่ฮะก็ยังไม่มีกล่อง ยังไม่มีกล่อง cobblestone ตรงนี้เลยนะฮะ ก็รู้กันแล้วนะฮะว่า map นี้คือ map เก่าที่ผมโหลดไว้นะครับ เพราะว่า ไม่งั้นผมคงไม่รู้หรอกว่ามันจะมีกล่อง cobblestone อยู่ตรงนี้นะฮะ นะครับ ถ้าเอาง่ายๆ ถ้า map เนี่ยผมถ่ายก่อนที่จะ live stream วันจันทร์ที่ 12 อีกเนี่ย ผมไม่รู้หรอกฮะว่าตรงเนี้ยจะมีกล่อง เนี่ย หินยังไม่เต็มเลยเนี่ย หินเต็มแค่2อัน แล้วตรงนี้ก็จะมีกล่องนะฮะ แล้วก็ชุดตรงนี้ก็จะหายนะ เพราะผมเอาไปใส่นะครับ ก็นี่นะฮะ ก็คือหลักฐานที่ผมบอกนะฮะ ชุดตรงนี้ก็ใส่ ใส่วันนี้เลยไหมวะ ไม่ใช่ใส่วันศุกร์ที่แล้ว เอ้ยไม่ใช่วันศุกร์เลย วันอาทิตย์เปล่าวะ <laughs> จำไม่ได้ สักคลิปนี่แหละสักคลิปนี่แหละ นะครับ แล้วก็จะมีลาวานะที่ผมขุดเอาไว้นะครับ แต่ว่าถ้าผมมาลองไปดูมันก็จะขุดไว้แล้วแหละ เอ้ยมันยังไม่ขุดหรอก เอ๊ะ ยังไม่ขุดเด้อ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเหมืองนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินทัวร์นะครับผม อันนี้เป็นเหมืองที่ผมขุดมานะครับสำหรับน้องที่ดูอยู่ตลอดนะฮะแต่คงจะไม่ค่อยมีใครดูอยู่ตลอดนะ อันนี้ก็เป็นเหมืองนะผมก็ขุดเป็นเหมืองหาเพชรนะฮะใช้วิธีแบบที่ผมบอกนะฮะก็คือขุด คือคุณต้องขุดไปตรง แบบอาจจะสร้างไว้จำกัดก็ได้ว่าขุดประมาณนี้พอนะคือขุดไปจนกว่าจะเจอเพชรนะครับ ก็เดี๋ยวผม พาไปดูเขาเรียกว่าโชว์หลักฐานครับผมว่า เดี๋ยวหาว่าโกงอีกรำคาญนะครับ สวัสดี สวัสดีเอ้ยใช่แล้วตรงเนี้ยก็จะไม่มีหินนะครับ แต่อันนี้ก็จะมีหิน ใช่ไหมเอา อ๋อใช่หินเราผมเอาไปทำอันนั้นหมดแล้วนี่ว่า เอาเอ้ยเดี๋ยวทำไมมันเกิดเยอะอย่างวะเนี่ย ฮัลโหล หินผมเอาไปทำไอ้ฟาร์มเหล็กหมดแล้ว นะครับส่วนซิกนี้นะฮะก็จะเป็นซิกที่2นะคือซิกแรกผมขุดคือผมขุดมาแล้วมัน หมดตรงนี้นะครับผมขุดมาแล้วมันหมดตรงนี้ผมเลยไม่รู้จะขุดยังไงต่อผมก็เลย สร้างทางอันเนี่ยต่อเลยนะครับ เดี๋ยว พาไปดูด้วยไอ้ตรงลาวาที่ผมบอกว่าขุด ผมอยู่ตรงไหนวะบินไปว้าวเอ้ยผมตะเลิดยังวะ อ่ะไม่ต้องหรอกเราบินไปสุดเราก็น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะ อันนี้เปล่าวะ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ บินไปสุดนะฮะคืออันที่อยู่เนี่ยตรงเนี้ยอันนี้ขุดไปแล้วแต่อันนี้ยังไม่ได้ขุดนะเพราะว่า แบบนี้ผมเซฟไว้เมื่อประมาณ1 สัปดาห์แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิด นะผมก็ทำตรงนี้อันนี้จะต่อกัน อันนี้จะต่อไปตรงนู้นจะมีอีกอันหนึ่งนะฮะ ตรงนี้จะมีอีกอันหนึ่ง เอ้ยทำไมผมไม่เจอวะ อ๋อนี่ไง ดึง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 นะครับ แล้วตรงนี้ไม่มีเพชรนะฮะเพราะว่าผมขุดไปไม่เจอเพชรพงตะลุมปุ่มพงเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ผมก็ขุดใต้ลาวานะทำไมผมไม่เจอเพชรวะ เอ้ยนี่ไงที่ผมบอกไอ้เนี่ยที่เราขุดใช่ไหม ที่มันก็ไม่มีเพชรด้วยที่ตอนแรกนึกว่าแบบลาวานิดๆหน่อยๆใช่อันนี้มาวะ เอ้ยผมจำไม่ได้ว่าผมขี้ลืมอ่ะ สวยแล้ว <laughs> ทำไมเป็นคนขี้ลืมอย่างนี้วะเนี่ย ไลฟ์วันนี้ก็ ไลฟ์วันนี้คือไลฟ์วันจันทร์นะฮะก็ มันก็ลืมหลายอย่างลืมทั้งเตียงลืมทั้งอาหาร ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน อ๋อโอเค นะครับมันก็เป็นทางรถไฟนะฮะโอเคเหมืองอันนี้คือเหมืองที่ผมสำรวจนะครับก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะ หาเพชรนะฮะแบบอยากจะ สร้าง achievement ให้ตัวเองก็คือหาเพชรให้เขา64บล็อกฮะซึ่งตอนนี้ผมก็แทบไม่ได้ทำต่อนะฮะเพราะมัวแต่สร้างอะไรต่างๆนานานะครับ การขุดเพชรเลยหายไป โดยปริยายเลยนะครับผม โอเคอันนี้น่าจะมืดอยู่หรือเปล่ายัง โอเคอันนี้ก็เป็นฟาร์มต้นไม้นะครับซึ่ง มันอยู่ไกลมากครับผม โดยเฉพาะอีต้นนี้นะฮะไอ้ dark oak ใช่ไหมมันชื่อ dark oak ใช่ไหมเออจะอ้าว เวรกรรม นะครับ อันนี้ผมสร้างไอ้นั่นยังวะ Nether Portal ที่ไป DN น่ะน่าจะสร้างแล้วล่ะเออ อันนี้น่าจะสร้างแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอันก่อนเจอนะครับ อันนี้ก็เป็นฟาร์มอัตโนมัตินะครับมีคลิป ทำอยู่นะครับเป็นคลิปรายละเอียดเลยนะครับเป็นคลิป live stream คือทั้งหมดเนี่ย สิ่งที่สร้างนะครับถ้าไม่นับหาแบบอุปกรณ์มาทำนะก็คือจะ live stream หมดเลยนะครับ อันนี้ก็สะพานมาทางนี้นะครับผม อันนี้ผมก็มารีวิวจริงๆไม่ต้องดูก็ได้หรอกเออก็แค่โหลด map ไปแล้วก็ไประเบิดทิ้งอ่ะเออแบบ เอา TNT มาครับผมแล้วก็ ระเบิดทิ้งเลยเดี๋ยวแป๊บแป๊บ มาพวก NPC ไม่ใช่นะฮะหลอก ระเบิดก็ได้ครับผมไม่ซีเรียส <laughs> เฮ้ยระเบิดดีไหมเนี่ย น่าหมั่นไส้นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกนะถ้าเจอหมู่บ้าน NPC ให้ปิดประตูจากมันเลยนะครับแล้วก็ปักไฟข้างในบ้านด้วยไม่งั้นเดี๋ยว มันจะเป็นเหตุการณ์แบบคือซอมบี้มันจะเกิดข้างในนี้ด้วยนะครับแล้วมันก็จะตี NPC ของคุณแล้ว NPC ของคุณก็จะหมดบ้านและวิธีทางการแก้คุณก็จะลำบากนะครับแต่ผม ทำเซตในนี้แป๊บหนึ่ง โอเคทำ set day นะครับ อันนี้จริงๆ world นี้ผมก็ไม่ได้ค่อยไปไหนไกลนะครับสร้างแค่ใกล้ๆเองเนี่ยอันนี้ใกล้ๆบ้านนะครับ รู้สึกว่า DN จะไปแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมลองไป Nether ดูดิ DN ผมน่าจะไปแล้วแหละ ผมว่า ลองไปดูดิผมสร้างยังวะไอประตู Nether Link อะไรอ่ะ อ๋อโอเคผมสร้างแล้วอ้าว We need to go deeper เราต้องไปลึกกว่านี้ ใช่ไหม ผมแปลถูกหรือเปล่าเนี่ย ต้องแปลด้วยนะฮะ ต้องมีรอลิงนะฮะ ตรงนี้ใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดตรงไป เอ้ยไม่ใช่มันอยู่ โอ้ยกระตุกมันอยู่ในซอกเนี่ย เอ้ยผมว่าสร้างไว้ซอกไหนวะ นี่ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร อ๋อตรงเอ้ยผมสร้างมาจากซอกตรงไหนวะ เอาสร้างเองลืมเองเยี่ยมครับผม ผมสร้างจากตรงไหนวะแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวเล่นแมปจริงอ๋อ สวัสดีซอมบี้พิก ผมควรจะปักไฟเยอะๆนะฮะไม่ก็สร้าง อันนั้น โอเคน่าจะสำรวจแล้วแหละ โอ้ หนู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 โอ้โหอย่างรถ ราง ซุ่ม ตึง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  อันนี้ข้างล่างนี้ก็เป็น Nether เลยนะเอ้ยมันเป็น stronghold นะฮะ ทางส่วนทางลงนะฮะจะอยู่ตรงนี้ นะครับผม เผื่อใครที่อยากเล่นนะฮะแล้วมาลุย stronghold ยังไม่ต้องมาก็ได้ครับผมมันไม่มีอะไรเลยนะ รู้สึกผมจะทำทางไปแล้วลงมาทางนี้แล้วก็เลี้ยวตรงนี้ แล้วก็ ไอซับ ฮะ achievement นี่เพิ่งขึ้นเหรอ ฮัลโหล แล้ว ช่างมันนะประตูดีเอ็นมันอยู่ไหนก็ช่างหัวมันครับผม เราไม่ใส่ใจ โอ๊ยทำไมผมกระตุกจังวะ แหลกจุง คอมกาก็อย่างนี้แหละฮะ โอเคผมว่าแมปสำหรับแบบนี้ผมไม่ค่อยจะมีอะไรมากนะครับผม เพราะว่าแบบนี้ผมไม่ได้สร้าง ใหญ่เหมือนSS2 นะฮะเอ้ยSS2 นะฮะ แบบนั้นสร้างใหญ่กว่า อันนี้ห่างรู้สึกจะห่างจากบ้านผมเป็นพันบล็อกเลย พันบล็อกเลยคุณ หมาหลายตัวเลยบล็อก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 กำ โอเคแล้วเราก็บินกลับนะฮะ อุ๊ยตีไม่โดน แย่จัง โอเค พอกลับมาถ่ายคลิปแล้วไม่รู้จะพูดอะไรเลย <laughs> ปกตินั่งอ่านคอมเมนต์อย่างเดียว พอถ่ายคลิปแล้วรู้สึก ไม่มีอะไรจะพูดเลยครับคุณ เอ้ยผมสร้าง เอ้ย ตรง ผมเจาะรูไว้ด้านไหนวะ อ้าว อ๋อนี่ โอ้โหสร้างเองลืมเองสุดยอดไปเลยพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ย วิว โอเคอาจจะสั้นๆนะก็มีประมาณนี้เห็นมีวันนี้มีน้องบอกว่าอยากดูข้างใน ข้างในนี้มันไม่มีอะไรนะฮะ คือจริงๆอันเนี้ยผมอยากจะบอกว่าอย่าสร้างตามนะครับแบบนี้ ที่ทำ เป็นไรลูก คือที่ทำแบบเนี้ยอย่าไปทำตามนะครับ คือ มอนอื่นน่ะตก แต่แมงมุมไม่ตก กำ เฮ้ย เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้สินะ <laughs> เดี๋ยว เพิ่งบอกไปว่าแมงมุมไม่ตก แล้วทำอย่างนี้นี่นะ มันตายไหมวะ อ๋อ แมงมุมมัน อ๋อ ผมเข้าใจแล้วฮะ คือ อ้าว อะไรวะเนี่ย อ๋อ ผมว่าจะเข้าใจแล้วว่าทำไมมันไม่ได้แย่แมงมุมสักที โอเค ผมบรรลุแล้ว ผมวางลาวาไว้ต่ำเกิน อ่ะ ช่างมัน ไม่เอาอะไรแย่แมงมุม เจออมตะไมชาร์ปแล้ว อยู่แถวๆสตองโฮนะฮะ อันนี้ก็เป็นรถไฟนะครับ เป็นรถไฟมาหาเธอนะครับ บินมาส่งตรง อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มที่ฟาร์มเอาไว้ฟาร์มเลเวลนะฮะ ซึ่งช้ามากนะครับผม แนะนำนะฮะ ให้ไปตีมอนกันตอนกลางคืนสนุกกว่าเยอะเลย นะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็มายืนรอนะครับผม อันนี้ กดเมาส์กลางไม่ได้ฮะ ต้องเสกอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นธนูนะครับ คือเวลาซอมบี้มันยืนเราก็จะได้ยิง ยิงเด็ก เอ้ย เฮ้ย หรือว่าผมทำน้ำท่วมแล้วผมลืมติด ฮะ เดี๋ยว ผมทำอันนี้ทำไมวะ What ผมต้องทำอย่างนี้ดิ <laughs> นี่ไงฮะ ยิงแล้ว ธนูความแรงสูงนะฮะ 500 ล้าน damage ได้ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มเหล็กนะฮะ มาอธิบายเล็กๆน้อยๆ ฟาร์มเหล็กนี้ก็ค่อนข้างจะคุ้มค่าหน่อยนะครับผม เราได้ จริงๆ ปกติมันเหล็กมันจะเยอะเยอะกว่านี้ฮะ แต่อันนี้มันเป็น map เก่านะฮะ เป็น map เก่า วงจรก็ลงไปดูก็ได้นะฮะ มีผมทำทางลงไว้อยู่ นะครับ เอาไปลอกๆกันได้แหละ ผมไม่ติเตียนหรอก เพราะว่าผมก็ไปเอามาจากคนอื่นอีกทีอีกนะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นวงจรง่ายๆนะครับ easy easy นะฮะ easy ไม่มีอะไรมากนะฮะ แต่วงจรมันก็ คือบางคนอาจจะทำได้ดีกว่าผมแหละ คือผมทำได้แค่นี้ คือผมไปลอกเข้ามานะ นะครับ ผมเลยไม่รู้จะอธิบายยังไง นะครับ อ่ะ เผื่อบางคนคิดว่าผมโกงอีก อ่ะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวจะหาว่าคลิปนี้ถ่ายนานแล้ว อ่ะ ผมอธิบายตอนนี้เลย คือผมถ่ายวันจันทร์นะครับ ตอนนี้ผมได้ขุดไปถึงบล็อกที่ 40 แล้วผมก็ขุดตรงนี้ ตึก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  แล้วก็ขุดมาตรงนี้ตึก แล้วก็ขุดมาตรงมาตรงนี้ตึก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  แล้วผมก็ขุดมาตรงนี้ตึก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  ผมขึ้นไปมันจะอยู่ที่ ถ้าจำไม่ผิด x 230 y 35ใช่ไหม มันจะ ผมจะอยู่แถวๆนี้นะครับ แล้วผมก็ทำแบบ3x3ขึ้นมา ทำแบบ อ่ะ เดี๋ยวไม่เชื่อมันต้องเอาแมปนี้มาทดลองให้ดู นี่ครับผม ต้องเชื่อแล้วแหละ น้องๆต้องเชื่อแล้วแหละว่าแบบนี้มันเป็นแมปเก่า หลักฐานขนาดนี้ ก็โอเคก็แล้วแต่ครับผม เราไม่ได้ผมไม่ซีเรียสนะครับ คนดูหายไปคนสองคนผมก็ ถ้าเขาคิดอย่างนั้นผมก็ไม่ซีเรียสหรอกฮะ ก็แล้วแต่ศรัทธานะครับผม โอเคนะฮะก็ประมาณนี้สำหรับแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมีหลายคนนะครับเผื่อสงสัยว่าผมได้แบบ ได้แรงบันดาลใจในการเล่นแบบ hardcore อย่างเงี้ย hardcore อย่างเงี้ยมายังไงแบบพี่ไปได้แรงบันดาลใจมาจากใครอะนะครับเผื่อมีบางคนงงว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรเดแบบกล้าพูดว่าตัวเองเก่งหรือว่าตัวเองเก่ง hardcore ผมบอกว่าผมก็ไม่ได้เก่งนะแค่ผม เป็นคนแบบปกติผมเล่นใน world ปกติ ผมเป็นคนระวังอยู่แล้วผมไม่ค่อยตายหรอกส่วนใหญ่ก็ เวลก็35 36อ่ะ คือเลเวลตัวละครผมเก็บไว้ดีไงแล้วผมเสียดายผมก็ไม่ค่อยตายนะฮะ เลยเล่น hardcore ผมเลยแบบ ไม่ โอกาสผมตายน้อยมากก็มีแบบอาจจะมีแบบเกือบตายซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยตายนะครับ นี่ฮะกล่องประมาณนี้นะครับโอเค นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าใครเป็นไอดอลนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็น ที่ผมบอกนะฮะเป็น channel ที่ ว่าทำไมผมอยากลองเล่น Minecraft แบบ hardcore นะครับอันนี้ก็เป็น channel ตัวอย่างนะครับที่ ผมชอบดูเขามานานแล้วแต่ เขาไม่ได้อัพคลิปมาเป็นปีแล้วนะฮะ ก็นี่ฮะล่าสุดนะครับเขาก็จะเดี๋ยวผมพาไปดู playlist ที่เขาเล่นนะครับ ก็จะมีอันนี้ฮะไม่ไอ world 2อ่ะ100ไอ world แรกเนี่ย100กว่าตอนเนี่ยฮะนี่ครับ เขาอยู่100กว่าตอนเลยนะครับ แต่ว่าพอเขาแบบตายเขาก็เริ่มใหม่นะครับผม นี่ก็มี100กว่าตอนอันนี้ผมก็ดูเขาแบบดูหลายตอนเลย อย่างแบบ Iron Golem Farm เนี่ยผมก็เอามาจากคนนี้แหละฮะผมแบนนี่นะครับ คนที่ผมชอบมากนะครับเขาก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นะครับ อยากจะดูต่อมากเลย map นี้ผมก็เคยเล่นนะไอ map เนี่ย นะครับ ไอ map เนี่ยอ่ะเผื่อใครไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะมีคลิปอยู่อ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดไปดูคลิปของเขาหน่อยนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ Hey Sky Brandy here นะฮะชื่อของเขา แบบนี้ผมก็เคย เล่นนะเล่นอะไรล่ะ นะครับเดี๋ยวพาไปดู นะครับ มันต้องกดดู ยอดนิยมนะฮะ ผมอยู่ต้นๆเลยมันอันไหนวะ มันอยู่คนดูเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้ละ เอ๊ะมันอยู่ต้นๆบอกว่าวะ ลืม ไอ้ย่าผมจำไม่ได้ว่ะ no ผมจำได้ว่าผมเล่นอยู่อ่ะผมรู้แค่นี้เลย ผมจำได้ว่าผมเล่นอยู่ ไอ้ต้องไป search ชื่อครับผม search ชื่อ โอเค search ชื่อหา วุ๊บเจอแล้วแหละนี่ไงครับผมเอ้ยทำไมเอ้ยมันก็29,000นะทำไมผมไม่เจอวะ29,000ยอดนิยม29,000 40,000 50,000 เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ย <laughs> มันหายไปไหน <laughs> ผมหาคลิปตัวเองไม่เจอ นี่ครับผม นี่ดูนี่ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยขอต้อนรับสู่รายการแฟชั่นกรรมไม่ใช่ นี่นะฮะแบบเดียวกันเลย นะครับก็ เอาง่ายก็คือไอดอลของผมนะฮะที่ทำให้ผมอยากเล่น hardcore แล้วก็ อยากเล่น Minecraft นะเพราะว่าผมดูเขาแล้วผมชอบมากเลยพวกฟาร์มซอมบี้ผมก็มาเอามาจาก มันไม่ใช่ฟาร์มซอมบี้ฟาร์มแบบฟาร์มเลเวลซอมบี้นะผมก็เอามาจากเขาเลยแหละ ผม ถ้าพูดถึงวงจรนะผมก็มีอยู่โอเค อ่ะเอาไปว่าผมได้คนนี้แหละเป็น ไอดอลนะฮะแต่ channel เขาเงียบล้าง สะอาดแล้วล่ะตอนนี้นะครับไม่ค่อยมีคนดูแล้วนะครับ ไม่ใช่มีคนดูเขาไม่ได้อัพคลิปเลยนะครับก็เอาไปว่า ก็สำหรับใครที่ถามว่าแรงบันดาลใจในการเล่น hardcore ผมมาจากไหนผมมาจากคนชายคนนี้นะฮะ เบนนี่นะครับ เบนนี่เบส สัตว์เลี้ยงเบนนี่ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณที่รับชมนะอย่าลืมกดไลค์กับ subscribe กันด้วยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างจะถามหรืออะไรก็ได้นะครับผม ก็พูดไว้ครั้งแล้วกันสำหรับว่าคนที่คิดว่าผมโกงหรือผม อะไรอย่างงู้นอย่างนี้อันนี้ผมก็ ขอไม่พูดนะครับผมก็ ปล่อยไปนะครับผมไม่อยาก เรื่องมากผมเดี๋ยวผมก็เสียเวลาอีกอะผม ก็ต้องมาเสียเวลากับพวกคนแบบนี้อีก นะครับผมก็เลยไม่เอาดีกว่านะครับก็เอาไปว่าสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย